หน้าเล็กเวลาออกกล้องออกโทรทัศน์ในวงการได้อย่างสบาย
ใช่
แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เล็กแล้วมันจะพอดี บางอย่างใหญ่ก็ดีครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้างมันเป็นช่วงจังหวะอยู่แล้ว
เออ